สวัสดีฮะ มีความสุขง่ายๆกับบอส มหาเทพแห่งความสุขสำราญ วันนี้บอสมีข้อมูลเด็ดๆมาแบ่งปันอีกแล้ว เพียงคุณทำเสร็จความสุขเกิดทันทีในครั้งแรกที่คุณทำเลยนะ ด้วยการให้เวลากับตัวเอง 10 นาที นั่งหายใจลึกช้าเบา และนึกถึงความสงบฮะ คุณอาจจะนับลมหายใจก็ได้ คุณอาจจะนึกในการโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ หรือคุณอาจจะสังเกตรอบตัวภายในรอบตัวของคุณ ว่าร่างกายจุดไหนมันคัน จุดไหนมันทำอะไรอยู่นะ ตอนนี้คันแขนข้างขวาคันแขนข้างซ้าย อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณอยู่กับปัจจุบันเนี่ยแหละฮะ สิ่งนี้จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น หลังจากที่คุณทำไปแล้ว 10 นาที บอสแบ่งปันว่าเพียงครั้งแรกคุณก็จะรู้สึกดี แต่ถ้าคุณทำต่อเนื่อง 7 วันไปแล้ว ตามผลการวิจัยก็คือคุณจะรู้สึกมีสิ่งอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณแบบง่ายๆ